ภาพถ่ายเป็นสิ่งจำเป็นในการบันทึกเหตุการณ์และความทรงจำ ในความเร่งรีบของชีวิตประจำวัน ผู้คนต้องการความฉับไวในการบันทึกภาพ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ภาพชีวิตจะพาคุณผู้ชมมาถ่ายรูปด่วนครับ ถ้าพูดถึงอาชีพถ่ายรูปด่วน ก็ต้องไม่ลืมนึกถึงพวกเขา ตากล้องลานย่าโม อาชีพบริการถ่ายภาพครบวงจร บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี พวกเขามีทั้งชายและหญิง ประกอบอาชีพถ่ายรูปด่วนให้แก่นักท่องเที่ยวมานานกว่า สี่สิบ ปี
มันก็เป็นอาชีพอิสระค่ะเหนื่อยก็หยุดค่ะไม่เหนื่อยก็ออกมาค่ะ
ขึ้นมาตอนแรกก็มาขายลูกย่าโม แล้วก็มาหัดถ่ายกับเพื่อนๆนี่แหละ
ถามเขามั่งถามเพื่อนเพื่อนร่วมช่างกันมั่งหัดเองมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หัดถ่ายไปถ่ายมาก็เลยมาเป็นอาชีพนี้
หนึ่งในตากล้องลานย่าโม ผมได้พูดคุยกับพี่หรั่ง เขาเป็นคนที่กระฉับกระเฉง มีความสุขในการทำงาน
คือทำอาชีพตากล้องหน้าย่าโมนี่มานานยังครับ
ก็ผมประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับผม ตั้งแต่อายุผมตั้งแต่อายุ สิบแปดปีนะฮะผมไปสมัครเป็นเด็กฝึกงานที่ร้านสโนไวท์นะฮะพอสองสามปีผมก็ไต่เต้าเป็นช่างนะฮะช่างถ่ายรูปที่ร้านนะฮะผมก็มาถ่ายช่างอิสระทั่วไปถ่ายทั่วไปมาถ่ายอยู่ร้านย่าโมนะฮะนะครับเป็นภาพด่วนอย่างนี้นะฮะถ่ายปุ๊บได้ปั๊บอย่างนี้ สมัยก่อนเป็นฟิล์มขั้นตอนยุ่งยากมากเลยสู้เดี๋ยวนี้ไม่ได้
สมัยก่อนนะครับ
ครับผมถ้าเป็นพวกสีก็ต้องล้างเป็นฟิล์มสีเสร็จเราก็ต้องมาปริ้นอีกทีนึงมาใส่เครื่องปริ้นอีกทีนึงก็เสียเวลามันก็ต้องมีห้องมืดส่วนตัวต้องอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีห้องมืดหรอกฮะ
สมัยนี้เป็นยังไงครับผมระบบเวลาถ่าย
โอ้ได้การมาเสียบอัดได้เลยเดี๋ยวนี้สะดวกสบาย
เขาชอบแบบไหนครับส่วนมากลูกค้า
ก็ชูว่าแบบคมชัดลึกนะครับ
ไงครับ
สวยชัดแล้วก็คนดำก็อยากให้ขาว คนอ้วนก็อยากให้ผอมค่ะ
อย่างนี้ยากไหมครับสำหรับตากล้อง
มันก็ไม่ยากตรงขาวดำนี่แหละค่ะ แต่อ้วนผอมนี่ยากหน่อย ก็ให้เขายืนเบี่ยงตัวมั่งอะไรมั่งประมาณนี้
ส่วนมากใช้แฟลชนี่มันก็ใช้ลบเงานะฮะบางทีเป็นเงาที่ตาอย่างเงี้ยฮะเงาพวกตาพวกอะไรเวลาแสงมาอย่างเงี้ยแฟลชนี่จะช่วยได้เยอะนะฮะตั้งครับอ่ายิ้มสวยอ่าอีกทีอีกทีอ่ายิ้มยิ้มใหม่ยิ้มใหม่อ่าอ่าอ่าอันนี้มามาอยู่ทางนี้
เอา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  พี่หลังครับ
ครับผม
ส่วนมากคนที่มาใช้บริการพี่หลังเนี่ยเขาเป็นคนโคราชหรือว่าเป็นคนต่างจังหวัดครับ
ต่างจังหวัดก็มีคนโคราชก็มีครับผม
ส่วนมากก็ เขามาครอบครัวแหละครับ ส่วนมากมาครอบครัวก็มาถ่ายกัน
บางทีเขาทำจับภาพไม่ถูกใจนะคะ บางทีก็จ้างช่างบ้างค่ะ เป็นบางที
ก็วัยกลางคนมั่ง คนแก่มั่งอะไรก็มา บางทีเขามาเป็นกลุ่มนี้เขาถ่าย เขาอยากได้ภาพหมู่ถ่ายไม่ได้คือจ้างเราถ่าย
เอาอีกทีอ่าเยี่ยมหน่อยเอา เอาช่างคนนั้นออกไปเอาหนึ่งสองสาม action โอเค
เมื่อก่อนก็ ดีกว่านี้ครับ ดิจิตอลยังไม่เข้า รายได้ดี
อ๋อหมายถึงว่าดิจิตอลนี้ก็
เมื่อก่อนไม่ใช้ฟิล์มไงต้องไปล้างที่ร้าน ทีนี้เรามีอุปกรณ์เอง ทุกวันนี้ คือว่ารายได้ก็ตกไปอ่ะ คนก็มาถ่ายรูปส่วนมากเขาก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายกัน <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายกับช่างแล้ว วันวันหนึ่งจะสี่ใบห้าใบก็ยากแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้
ตากล้องลานย่าโม ใช้เวลาถ่ายรูปไม่เกินสามนาที และใช้เวลาในการพิมพ์ภาพถ่ายอีกประมาณห้านาที ถ้าลูกค้าต้องการใส่กรอบรูปก็มีให้บริการ หรือหากต้องการขยายภาพขนาดใหญ่ ก็สามารถทำให้ได้
เครื่องปริ้น แล้วก็ แบตเตอรี่นะฮะแล้วก็เครื่องโหลดนะฮะ คือแบบว่าจากสิบสองโวลต์เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะฮะเครื่องปริ้นนี้ใช้ยี่สิบสี่โวลต์
อ๋อเครื่องแปลงเหรอครับ
อ่านี่เครื่องแปลงแปลงไฟ ไอ้เลเซอร์ยิงไปเครื่องเลเซอร์ยิงไปมันก็สะท้อนเข้าหากระดาษ นะฮะปริ้นสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ ปริ้นสี่ครั้ง มันจะแยกสีใครสีมันมันจะไม่ไม่ใช้น้ำยาเป็นหมึกนะฮะ
อันนี้คือถือว่าไฮเทคสุดหรือยังครับผม
นอสุดยอดแล้วครับผม ครับผม
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็คือไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้เลยไงครับ
ครับมันก็ ความเจริญนะฮะวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม
สมัยก่อนนี่คือยุ่งยากไหมครับ
ยุ่งยากมากวิ่งเข้าแต่ในร้าน <laughs> สมัยก่อนก็ประมาณเนี่ยถ้าเรียบร้อยก็ นั่นแหละฮะชั่วโมงนึงยังส่งรูปให้ได้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็เขียนที่อยู่ส่งไปตามจดหมายสมัยก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลย อาจปุ๊บประมาณสองสามนาทีนะฮะรูปวิ่งให้ลูกค้าได้เลยขึ้นรถทัวร์ได้เลยสบายไม่ต้องส่งไปเหมือนสมัยแต่ก่อนครับผม ครับผม
อ่าช่วงไหนที่แบบว่าแบบได้ลูกค้าดีครับผม
ก็ช่วงเทศกาลแล้วครับ
อ่าปัญหาอุปสรรคของการทำอาชีพนี้ก็คือขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ฝนก็ฝนเพราะเราหากินกลางแจ้งฮะ
แล้วอย่างตอนกลางวันแบบแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ก็คือคนเขา
ยิ่งอากาศดียิ่งแจ่มใส
ยิ่งคนเยอะฮะอากาศดียิ่งคนเยอะ
หมายถึงแดดร้อนๆเปรี้ยงๆนี่เขาก็ยังใช้บริการถ่ายรูปกันอยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ของเราก็ต้องมีอุปกรณ์อีกเออช่วยของเราเนี่ยมีร่มมีอะไรเนี่ย
เนี่ยอุปกรณ์ ล่ม จัมโบ้เลย
อ่ามีร่มเนี่ย
ล่มระบบ
ช่วยกางให้ลูกค้ามันก็โอเคถ้าฝนตกเนี่ยลำบากหน่อย
ระบบจัมโบ้ เออ
คือช่างเนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากเทศบาลก่อนไม่ใช่ว่าเราอยากมาถ่ายเราก็มาถ่ายเลยเราต้องลงบัญชีไว้นะฮะ ต้องลงบัญชีไว้ แล้วทางเทศบาลเนี่ยเขาจะจัดสรรพวกช่างภาพให้ คือว่ากี่นายกี่นายอย่างนี้ฮะไม่ไม่มีการเพิ่มนะฮะมีมีแต่ลดอย่างเดียว จัดระเบียบให้ช่างภาพ ครับผม
แล้วถ้าบอกว่าผมอยากจะเป็นตากล้องหน้าย่าโมเนี่ยผมจะสมัครได้ไหมครับ
โอ้ยตอนนี้ไม่ได้หรอกครับผมหมดสิทธิ์แล้วฮะ
คนใหม่มาเราจะไม่รับไงแล้วมันหากินยากแล้ว
ก่อนนี้ก็คือตากล้องหน้าย่าโมนี่คือมีจำนวนมากตอนนี้นะครับ
มากครับ หกสิบเจ็ดสิบเป็นเนาะ
แล้วทุกวันนี้เหลือกี่คนครับผม
<laughs> ไม่เกินสามสิบเนาะ
ถ้าอยู่จริงๆก็ประมาณสิบกว่าคนฮะ ช่วงเช้าเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด คน ช่วงค่ำประมาณ สองสาม คนนะฮะ ประมาณสิบกว่าคนได้ความดีนะมีช่างภาพหน้าร้านก็ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวให้จังหวัดให้เทศบาล นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราอย่างนี้ก็เขาก็มาถามว่าเออ อาหารที่ไหนอร่อยบ้างอ่าที่ตรงไหนน่าท่องเที่ยวบ้างช่างช่วยแนะนำให้เนี่ย ประโยชน์ของช่าง แนะนำให้ก็มีหลายอย่างนะฮะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกี่ยวกับอะไรนี่ ที่พักที่ราคาถูกอะไรนี่ พวกผมช่างภาพก็ช่วยแนะนำให้ครับ ถ่ายรูปด่วนครับหนึ่งนาทีได้นะครับถ่ายรูปได้ปั๊บนะครับถ่ายรูปไหมครับ น้องถ่ายรูปไหม คือแล้วแต่เราเชียร์ได้ไม่ได้แล้วแต่ไม่มีขาประจำเราครับผมแล้วแต่ใครอยากอยากถ่ายรูปกับเรานะฮะ
ครับ
ราคานี้
ครับ
ครับ
งั้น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 เขาก็ไม่รู้ว่าเรา ฝีมือเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับผม
อ๋อ ก็ช่างส่วนมากเนี่ยเขาดู รูปขอให้ได้รูปแค่นั้นนะฮะคุณภาพนิดหน่อยเขาดูบางคนดูเปลี่ยนนะ
อ๋อ
คุณก็ดูไม่เป็น
อ๋อหมายถึงว่าที่พี่หลังถืออยู่นี่ ก็เป็นเหมือนตัวอย่างให้ดูงี้แหละครับผม
อ่าตัวอย่าง อ่าคุณภาพเราอย่างนี้ได้โอเค
ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเองภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง
จากตากล้องลานย่าโม พี่หรั่ง พาผมมารู้จักการถ่ายรูปด่วนอีกประเภท นั่นคือการถ่ายรูปติดบัตร ซึ่งแน่นอนว่า ต้องด่วนมากๆ
อ๋อร้าน photo digital ครับเป็นร้านของผมเองครับผมครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในครับผม นี่ครับร้านเล็กๆนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมเป็นร้านถ่ายรูปด่วนถ่ายรูปติดบัตรธรรมดาแล้วก็รับงานล้างทั่วไปนะครับล้างงานทั่วไปเป็นงานแบบพวกรูปถ่ายอะไรต่างๆนะครับผม
การที่เราจะเปิดร้านถ่ายรูปด่วนนี่ก็คือเราต้องมีอะไรในร้านบ้างครับผม
โอ้ต้องมีอุปกรณ์นะฮะหนึ่งเราต้องมีกล้องนะครับผม เราต้องมีนะครับเช็คข้างในฮะผมจะให้ดูไฟแฟลชนะฮะ พวกไฟแฟลชล่มนี้นะฮะมันจะช่วยได้เยอะนะครับผมสมัยก่อนนี่ต้องใช้ไฟเยอะสามดวงสี่ดวงปัจจุบันนี้เขาไม่ต้องใช้ไฟอะไรเยอะนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนอันนี้มันเป็นแลบแลบเล็กนะฮะไปใช้แค่สองตัวก็พอนะครับไฟตัวนี้ก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมสองตัวก็ประมาณหมื่นกว่าบาทก็มีเก้าอี้ให้ลูกค้าได้นั่งนะครับมีฉากมีอะไรนะฮะ มันก็มีอะไรไม่มากหรอกครับผมแค่นี้หน่อยแค่นี้เองก็ใช้ได้แล้วก็ทำมาหากินเราได้หมดนะฮะ เรานั่งปุ๊บนั่งตรงนี้แล้วเราก็ถ่ายให้ลูกค้าเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ลูกค้าให้ดูนะครับผม ถ่ายรูปเลยครับผม
ครับผม
เอาผมเอาเปลี่ยนเสื้อเลยครับแล้วก็แต่งตัวนะครับมีกระจกตรงนี้นะครับ อ่าเปลี่ยนเสื้อเลยครับนี่ครับเสื้อเอาที่ใส่ได้พอดีเลยนะครับผมใส่ได้พอดี ครับผม เอาก้มหน้าตรงนี้นะครับผมอ่า โอเคแขน แขนทิ้งลงเลยเลยครับอ่าก้มหน้าลงไม่ต้องเก่งนะเออพอดีเงยหน้าขึ้นนิดนึงอ่าอย่างนั้นนะฮะทีนี้เฉยๆนะครับผมเฉยๆใจเย็นๆครับปากชิดกันก้มหน้าก้มหน้าลงนิดนึงแล้วเอียงซ้ายมาด้านนี้นะครับผมโอเคเอาแขนตรงไปเลยแขนช่วงแขนเอาลงไปเลยนะครับอ่าลงไปเลยนี่ตรงๆตามองกล้องนะครับอ่าตามองกล้องอ่า อ่าหนึ่ง อ่าดีมากครับผมให้ลูกค้าพอตรงแล้วเราก็ถ่ายให้ลูกค้านะครับ ไฟแฟลชมันก็จะขึ้นโดยอัตโนมัติกดชัตเตอร์แล้วมันก็จะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับผม ไม่มีอะไรยากนะครับผม
พี่หรั่งครับการที่เราแบบปรับตัวมาใช้เป็นกล้องระบบดิจิตอลนี่ก็คือมันต่างจากสมัยก่อนยังไงครับ
โอ้มันสะดวกสบายนะครับมัน อัตโนมัติด้วยเลนส์ก็อัตโนมัติในตัวกล้องก็อัตโนมัตินะครับผมเราไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับเพียงซูมเข้าซูมออกแค่นั้นแหละครับเรากดชัตเตอร์มันจะปรับอัตโนมัติของมันมันดีอย่างนี้นะครับกล้องดิจิตอลมันไม่เหมือนไอ้กล้องระบบ manual ธรรมดาต้องมาปรับ ฟิล์มนี่เราก็ต้องปรับต้องปรับความชัดต้องอะไรหลายอย่างนะครับผม ปรับเลนส์ปรับกว่าจะจะได้นะครับบางคนเลนไม่เป็นก็เบลอร์นะครับผมฟิล์มเป็นหลอดอย่างเงี้ยฮะเป็นหลอดเราก็ต้องไปซื้อฟิล์มอย่างต่ำก็ร้อยกว่าบาทแล้วร้อยร้อยกว่าบาทเป็นฟิล์มเราก็ต้องเอาไปล้างที่ร้านนะฮะกว่าจะเอามาอัดยุ่งยากอันนี้ก็ เสียบใส่คอมพิวเตอร์อัดได้เลยไม่ยาก เดี๋ยวดูวิธีการอัดนะครับแล้วก็การแต่งรูปนะครับผม เออเราก็ เปิดเอาการ์ดออกนะครับผม เสียบที่ไดนะครับผม ตอนนี้กำลังจะทำรูปด่วนให้นะครับ ทำใบขับขี่หนึ่งนิ้วนะครับผม บางคนมีสิวมีฝ้ามีอะไรนะครับผมมันก็ต้องแต่งนะครับผมถ้าไม่แต่งมันก็ดูไม่ได้นะครับมันไม่มันไม่รอนะครับผม นะครับ
ทำไมสมัยก่อนไม่เห็นต้องมีคอมพิวเตอร์มาแต่งรูปทำไมเขาก็ยังทำกันออกมาได้ครับ
โอ้สมัยก่อนก็แต่งกันครับใช้ดินสอแต่งนะครับผมแต่งยากกว่านี้อีกนะครับผมสออ่อนนะครับแต่ง ง่ายๆจะได้สวยได้รูปดีนะครับผม เขาเสียเงินมาแล้วเขาก็อยากได้รูปที่ดีไปนะครับผม ครับทำให้ดำก็ได้ทำให้ขาวก็ได้ทำสีเป็นขาวดำก็ทำได้นะครับผม
อ๋อเขาเอารูปพ่อกับแม่เขามาให้
ครับผมสมัยสงครามเวียดนามนะครับผม
อ๋อมีรูปตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามมาให้ เรามารีทัชอะไรเงี้ยครับ
มารีทัชใหม่ครับผม
จากสองรูปเอามาเชื่อมต่อกันให้เป็นรูปเดียวเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่นี่ครับผม
อืม
<laughs> รูปซีดมากเลยครับผม กระดาษนี้จะเปื่อย
อืม เรื่องเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์นี่ก็คือว่าช่างในหน้าร้านย่าโมนี่คือเขาเป็นกันทุกคนหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นทุกคนหรอกครับผม เป็นแต่คนมีประสบการณ์นะครับผม
อย่างพี่หลังนี่คือประสบการณ์มานี้ได้ไงครับเรื่องคอมพิวเตอร์
โอ้ยตอนแรกก็ไม่เป็นหรอกครับผมตอนแรกไม่เป็นเลย ไปเรียนรู้เอาครับผมฝึกไปเอาเองพอเราไม่มีประสบการณ์เรื่องคอมพิวเตอร์มาก่อนเราต้องไปเรียนรู้ การใช้งานของคอมพิวเตอร์ซะก่อนเรื่องการแต่งรูปเนี่ยเรามาพัฒนาที่หลัง ไม่ใช่อยู่ๆคุณจะทำได้ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์คุณไม่ได้เรียนรู้มา
ถ้าคนอื่นที่เขาไม่เป็นคอมพิวเตอร์นี่คือต้องทำยังไงครับผมถ้าเป็นช่างหน้าร้าน
เขาก็ต้องไปจ้างร้านถ่ายรูปก็ทำเนี่ยที่เขามีประสบการณ์ ของเรานี่ไม่ต้องทำเอง
พี่หลังครับอ่าช่างหน้าร้านย่านี่ก็คือว่ามีร้านส่วนตัวแบบพี่หลังเขาแบบมีอะไรเสริมแบบพี่หลังนี้กันทุกคนหรือเปล่า
ไม่มีครับผม หน้าลานย่าโมเนี่ยเราต้องไปหาลูกค้าถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมครับอันนี้ที่นี่ไม่ต้องนะครับลูกค้าเดินมาหาเราที่ในร้านเลย แล้วก็ไม่ต้องตากแดดไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับผมไม่ร้อนแดดด้วย นะฮะ
ดูดูดูแบบว่ามั่นคงกว่า
มั่นคงกว่าแน่นอนครับผม
แล้วแล้วทำไมพี่หลังยังต้องไปหน้าร้านย่าอยู่ครับ
อ๋อผมอยากเป็นส่วนตัวครับผม
คือว่าชอบความอิสระของไอ้ถ่ายรูปหน้าร้านย่าเหมือนกันเหรอครับ
ครับผมผมชอบอย่างนั้นครับชอบเจอหน้าหลายคนอย่างนี้ฮะ แต่ละหลายคนเอออย่างนี้แล้วก็โปรโมทการท่องเที่ยวเมืองโคราชให้ด้วย อย่างนี้มีความสุขนะครับผม เราเลือกมากไม่ได้นะฮะเราต้องเลือกที่เราชอบดีที่สุดครับผม เลือกที่เราชอบจะดีที่สุดครับผม
พี่หรั่ง ได้แสดงให้ผมเห็นถึงหลักการบริการของตากล้องรูปด่วน เมื่อลูกค้าต้องการทั้งความรวดเร็วและคุณภาพ พวกเขาจึงต้องทุ่มเทความสามารถอย่างเต็มที่
อันนี้รูปคู่แม่
พี่หรั่ง มีความสุขที่เห็นลูกค้าพอใจกับผลงาน
ครับจะได้ใส่กรอบกระบอกได้แม่เด้อ
นี่เป็นสิ่งมีค่ายิ่งกว่าค่าตอบแทนที่ได้รับ
อันนี้รูปคุณแม่ยังสาวเลย ทำเป็นสีเนี่ยสวยครับผมมีขาวขาวดำแล้วก็แต่งให้ ครับเป็นสีสมัยโบราณ ครับผมสวยครับแม่ตอนเป็นสาวแม่สวยมาก
และสำหรับวันนี้ ภาพชีวิตต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ภายภาคหน้า สวัสดีครับ
ของเราเอง